มีเงินทุนไม่ถึงล้าน จะลงทุนอะไรดีให้ได้ผลตอบแทนคุ้ม งั้นมาลงทุนที่ลุมพินีทาวน์ชิปรังสิต คลอง 1 การันตีผลตอบแทน 7% นาน 7 ปี ผ่อนต่ำ 3,500 บาทต่อเดือนกับ 50 ยูนิตสุดท้าย คว้าให้ได้ก่อนหมด เพราะคอนโดอยู่โซนรังสิต คลอง 1 ที่มีความสะดวกสบายใกล้เมือง ใกล้ม.กรุงเทพ ม.ธรรมศาสตร์ ม.รังสิต ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตลาด แหล่งงาน และยังใกล้ทางด่วนโทลเวย์และรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้าเมืองสะดวกมาก มี Marketplace หน้าโครงการให้ช็อปชิมชิล มีร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ หาของกินง่าย พร้อมบริการรับส่งไปฟิวเจอร์ และมหาวิทยาลัยชั้นนำ และนี่คือห้องเฟสใหม่จิ๋วแต่แจ๋วขนาด 21.5 ตารางเมตร แต่งเฟอร์ครบ ได้ความเป็นสัดส่วนจะนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานก็อยู่ได้สบาย แถมได้บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ มีความเป็น community ส่วนกลางครบ ไม่ต้องแย่งใคร ทั้งสระว่ายน้ำยาวถึง 24 เมตร ฟิตเนสสวนสวยๆ สนามบาสและสนามฟุตบอลถึง 2 สนามเลย พร้อมอาคารจอดรถแยกโซนชัดเจนด้วย
โดยเฉพาะอาคาร F ที่ต้องบอกว่าเฟสใหม่คุ้มค่าที่สุดกับโปรห้องพิเศษค่ะสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะ
เพราะทาง LPN จะดูแลบริหารจัดการปล่อยเช่าทั้งหมดให้
เรียกว่าซื้อปุ๊บก็มีผู้เช่ารออยู่แล้ว ไม่ต้องเสียเวลาหาผู้เช่าเองเลยค่ะ
ถ้าใครอยากลงทุนอสังหาช่วงนี้แล้วก็ลุมพินีทาวน์ชิปรังสิต คลอง 1 นับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ตอบโจทย์ทั้งอยู่เองและลงทุนกับโปรห้องพิเศษสำหรับโซนนักลงทุนฟรีทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และบริการปล่อยเช่าครบ จบที่นี่ ถ้าจองภายในเดือนรับส่วนลดทันที 20,000 บาท
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานขายตั้งอยู่ Marketplace หน้าโครงการเลย